สำหรับราศีมีนในเดือนตุลาคมนะคะอ่าก็อยากจะบอกว่ามันมีจังหวะที่ดีอะไรหลายๆอย่างพอสมควรเลยนะคะ แต่แพ้ให้เป็นว่ามันจะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยแต่ก็ถือว่าสามารถผ่านไปได้ แต่ในนี้จะยังมีทั้งโชคลาภนะคะ โอกาสความสำเร็จการได้เริ่มต้นใหม่ๆ รวมถึงความรักความสัมพันธ์ที่แพรมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มลงตัว มันเริ่มมีทิศทางที่ดี หรือมันเริ่มมีแผนสำรองที่ทำให้คุณเนี่ยไปแล้วตรงใจมากกว่าเดิม แต่แอบกระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าคนราศีมีนเนี่ยปี หกสิบห้า เป็นปีที่ดีของคุณนะคะ ดียาวไปปีถึง สาม ปีเลยทีเดียวนะ ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงส่วนบุคคลด้วยอ่ะเดี๋ยวมาทำกันได้ที่นี่ละกันค่ะ อันนี้เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อของงานก่อนนะคะ มี สาม part ก็คือ หนึ่ง คนทำงานประจำนะคะ ก็เอกชน ราชการ และวิสาหกิจ และคนทำงานทั่วไปเลย อย่างที่สองนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เอส เอ็ม อี ค้าขาย Entrepreneur นะคะ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็คือคนที่ตกงานหางานทำอยู่นั่นเองค่ะ ใน part แรกของคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ แพรให้เป็นว่าตรงนี้เนี่ยใครที่ มันจริงๆมันดีนะ แต่มันอาจจะมาถึงวาระอะไรบางอย่างคือ หนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกโอเคกับที่เนี่ยจะไม่ออกไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่มันอาจจะมีใน part ที่คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่ต้องเติบโตแล้วนะ เราต้องไปต่อแล้วก็เป็นว่าจะอยู่หรือจะไปแล้วแต่เลยนะคะ แต่คราวนี้ผู้ใหญ่ยังรักและใจใจดีให้ความเอ็นดูกับคุณอยู่เสมอ ไม่มีอะไรน่าห่วง แต่มันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณไม่สบายใจกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือกับคนที่รู้สึกว่าทำเกินหน้าที่อยากเจ้ากี้เจ้าการเกินกว่าเจ้านายคนอะไรเงี้ย ดังนั้นอาจมันอาจจะมีบ้างที่คำพูดคำจาไม่เข้าหูนะคะ ระวังเอกสารสัญญา หรือข้อกฎหมายอะไรบางอย่างที่มันต้องบังคับอะไรเงี้ย ก็อดทนแล้วก็เปิดดูเพื่อความมั่นใจก่อน ในนี้แม้เจ้านายผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูก็ก็ดีอยู่หรอกอยู่หรอกนะคะ แต่แพ้ให้เป็นว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเกณฑ์การถูกส่งไปเดินทางไกล ถูกส่งไปทำตัวแทน หรือว่ามันเป็นในเรื่องของการที่คุณมีโอกาสได้ทำหน้าที่แทนคนอื่น แต่จะได้เงินไหมเนี่ยหรือเปล่าอีกเรื่องแต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่นะ ก็อาจจะแล้วแต่บางเจ้า แต่โดยเฉพาะในนี้เนี่ยถ้าเขามีงานอาสา เช่นแบบเอ้ยไปแลกเปลี่ยนกับบริษัทนี้ไปกันไหมกี่เดือนเลย ถ้าคุณอยากไปไปได้เลย เพราะทำให้คุณไปเจอโอกาสอะไรที่ดีกว่านั่นเองค่ะ ส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในนี้จะบอกว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภฟุกๆนะคะ เงินตกค้าง เงินติดเบิก หรือว่าเออแบบคุณจัดคิดโปรโมชั่นใหม่ๆเนี่ย แล้วมันออกมาดีกับตัวคุณนั่นเองด้วยก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ทำกิจการส่วนตัวแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันกำลังแบบ rebrand ใหม่ ทำอะไรยังไงดี คุณจะค่อยๆเริ่มไอเดียจากความรักความชอบมาผสมผสานกันได้ด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะ คราวนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล การที่พัฒนาสานต่อโปรเจกต์นะคะ หรือถามว่าจริงๆบางคนเกือบจะได้เขาเรียกว่าไง บางคนแปลว่าได้นายทุนมาช่วยเหลือในเรื่องของการลงทุนเลยนะคะ เอาจริงๆก็งั้นให้เป็นว่า ตั้งตัวใหม่ แล้วก็ลองวางแผนปรับ mood tone สร้าง branding อะไรอย่างเงี้ยให้ดีดูนะคะ ส่วนถ้าจะเป็นการลงทุนใหญ่ๆเลยอย่างเช่นข้าวของ object ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนวัตกรรมนะคะ เออถ้าสามารถทำได้ละกันค่ะ แนะนำจริงๆตลอดทั้งเดือนตุลาทำได้นะคะ แต่แพ้เป็นว่าครึ่งเดือนแรกจะดีกว่า เพราะครึ่งเดือนหลังอาจจะมีของ delay ล่าช้า ผิดสเปค หรือขาดช่วงส่งอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันทำให้ต้องรอค่ะ ในส่วนของคนที่ตกงานนะคะ มีเกณฑ์ได้งานจากคนใกล้ตัวคนสนิทมาจากการแนะนำบอกต่อ อาจจะเป็นที่ทำงานเก่า เพื่อนร่วมงานเก่าอะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะหรือจะกลับไปทำกิจการงานที่บ้านดีไหมอ่ะถ้าจะไปทำงานเชิงกงสีอยู่แล้วไปได้เลยนะคะ รวมถึงใครที่ดูจะทำในเรื่องของ ธุรกิจส่วนตัวเองซะเลย หรือจะผันไปเรียนต่อไปเมืองนอกเนี่ย สามารถทำเกรด ทำพอร์ตต่างๆ จะไปสอบภาษาเพื่อความมั่นใจของตัวคุณได้เลยนะคะ ก็เป็นว่าถ้าจะหนีไปทางต่างประเทศเลยก็สามารถทำได้ แต่ว่าเกณฑ์ได้งานจริงๆ มีอยู่แล้วจากคนใกล้ตัวนะคะ แนะนำมาให้อ่ะก็เต็มที่กับในเรื่องของงานแล้วกันนะคะ ในส่วนของเรื่องการเงินของคนราศีมีนนะคะ ถึงแม้รายได้มันจะยังมีฟุกๆมีหามา แต่ยังไม่เหลือเก็บนะ เขาเรียกว่าไง ค่าใช้จ่ายยังชักหน้าไม่ถึงหลัง ยังมี feel ที่ได้ได้มาแต่รายจ่ายก็เพียบอยู่เหมือนกัน ในนี้ราศีมีนจะได้ดีเพราะเพศตรงข้ามนะคะ คุณอาจจะแบบเน้นลูกค้าผู้ชายเป็นหลักก็ได้ในเดือนตุลานะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือสมมติคุณเป็นผู้ชาย แต่ลูกค้าที่คุณต้องติดต่อด้วยเป็นผู้ชายเหมือนกัน คุณก็อาจจะให้น้องทีมงานหรือเลขาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยช่วยไปติดต่อประสานงานทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นด้วยก็ได้นะคะในนี้นอกจากมีเกณฑ์ได้โชคดีจากคนจากเพศตรงข้ามนะคะ แพรให้เป็นว่าอะไรที่คุณคิดจะเริ่มเป็นงานอดิเรกส่วนตัวนะคะ อาจจะนิดๆหน่อยๆลองทำมือขายเล่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเออแบบลองทำกินแล้วชอบไปมาเออลองขายดู จะทำให้มีโอกาสพิเศษในการสร้างรายได้ เกณฑ์การเดินทางมีนะคะ แต่ไม่ได้หมดเงินเยอะขนาดนั้น ราศีมีนดูเหมือนช่วงนี้อาจจะเอาเงินไปสะสมกับการซ่อมแซมของ หรือว่าจะเป็น feel ที่เหมือนกับแบบทำอะไรเพื่อตัวเองก่อนมากกว่า เพราะคุณเป็นเจ้าโปรเจกต์เจ้าไอเดียเหลือเกินในปีนี้นะคะ มันเลยเหมือนทำให้มีการอัดอั้นในการที่จะแบบพัฒนาสิ่งของพัฒนาตัวเองไปต่อ ดังนั้นดูเหมือนจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับการเรียนรู้เสริมเพิ่มเติม ทักษะ skill gadget อะไรใหญ่ๆได้ได้อยู่เหมือนกันอ่ะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เกี่ยวกับโชคลาภนะคะในนี้มาจากการเดินทางไกลมาจากเพศตรงข้ามได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ รวมถึงถ้าใครจะดูในเรื่องของการขายบ้าน ซื้อขายบ้านที่อสังหาสามารถทำได้นะคะ ตลอดทั้งเดือน ในนี้อาจจะลองจัดโปรโมชั่นหน่อยนะคะ ก็จะได้หมดนะทั้งทั้งขายบ้านหมดเลย หรือคุณจะแบบ แยกเฟอร์มาขายเองก็แล้วแต่เลยนะคะ เอาเป็นว่าตามที่สะดวกกัน เอาเป็นว่าคนราศีมีนเนี่ยมันมีเรื่องเงินที่สะดุดอยู่บ้างนะคะ แต่ให้เป็นว่าเรียนรู้วิธีการเก็บออมด้วยจะดีมาก สำหรับในส่วนของสุขภาพของคนราศีมีนนะคะ สุขภาพของคนราศีมีนเนี่ยแพ้เป็นว่าจริงๆไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วง แต่ระวังน้ำหนักตัวขึ้นในเดือนนี้นะคะ ไม่รู้ทำไมอิ่มเอมปรีดามาจากไหน หนึ่ง น้ำหนักตัวขึ้นนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่อาจจะออกงานสังคมเยอะ พบปะมีตติ้งตรงนี้เนี่ย เลยทำให้มันมีการที่ เข้างานสังคมแล้วก็อ้วนแหละ พูดง่ายๆนะคะ อย่างที่สอง แล้วยิ่งใครที่เป็นเกี่ยวข้องกับความดันเนี่ย ระบบเออเขาเรียกว่าไงความดันเบาหวานตรงนี้ต้องไประวังนะคะ เพราะมีเกณฑ์อาจจะมีพวกค่าความดันค่าน้ำตาลขึ้นอ่ะก็ปาร์ตี้ได้ แต่ก็ดูจากตรงนี้ด้วย สิ่งที่เป็นต่อมานะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพช่องปากและฟัน ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับรากฟันอะไรภายในก็มีส่วนนะ การกัดแผลในช่องปากกระพุ้งแก้มอะไรอย่างเงี้ย หรือเต็มที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเออคุณกินของเย็นหรือชอบอ่าอย่างหนึ่งใครมีนิสัยชอบกัดนะคะ คนราศีมีนเนี่ยระวังในเรื่องของการที่เป็นฟันบิ่นฟันกร่อนอ่ะอันนี้เตือนกันตรงๆแล้วนะ รวมถึงใครที่ชอบกินอาหารรสจัดนะคะ ทั้งเปรี้ยวจัดเค็มจัดหวานจัดอะไรเงี้ยอาจมีผลต่อช่องฟันได้ด้วย และรวมถึงใครที่ดูเรื่องการท้องมีน้องตั้งครรภ์สามารถมีได้ในเดือนตุลานี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพอีกอย่างหนึ่งสาวๆเราระวังบางทีคุณอาจจะลดน้ำหนักลดความอ้วน แล้วคุณหักโหมไป หรือไดเอทไม่ถูกวิธี แพรแนะนำว่าอาจจะดูกินตามกรุ๊ปเลือดดูนะคะ หรือว่ากินตามธาตุเจ้าเลยอาจจะต้องต้องลองไปหามันจะมีวิธีเช็ควัด โดยปกติตรงนี้เขาจะมีแพทย์แผนไทยที่ใช้ทำเป็นแบบมีวิธีคำนวณนะคะจะช่วยได้ที่ทำให้คุณเนี่ยลดน้ำหนักบริหารร่างกายแล้วมันตรงจุดมากกว่า ในนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะไดเอทหรือลดน้ำหนักแล้วไปกินอะไรที่มันแสลงท้องแล้วกลายเป็นปวดท้องลำไส้ระยะยาวได้ด้วยง่ายๆมันคืออาการแพ้ค่ะ ประมาณนั้น อ่าแล้วก็อันนี้นะคะเป็นความรักของคนราศีมีนเย่ คนที่มีคู่นะคะแพรขอหัวใจสีเขียวนะคะส่วนในเรื่องของคนโสดเนี่ยแพรขอหัวใจสีแดงนะคะสำหรับคนมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะจริงๆยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แต่แพรให้เป็นว่าระวังคำพูดการกวนประสาทการอยากเอาชนะของคุณและแฟนนะคะจริงๆมันก็ดูเป็นคู่กัดกันที่ดีนะแต่ก็ให้เป็นว่าดังนั้นเนี่ยไม่สบายใจอะไร คุยกันตรงๆ พยายามให้จบภายในหนึ่งวันไม่โกรธ ไม่โมโหกันข้ามวัน เพราะส่วนใหญ่ผู้ชายในละในในในทุกคนดีกว่า ผู้ชายตื่นมาก็คือเบลอแหละไม่ได้สนใจแต่ผู้หญิงเราจะเป็นคนจำนะคะ ก็เลยเป็นว่าดังนั้นเนี่ยทะเลาะอะไรกันก็อย่านานอย่างอนนานนะคะ แล้วก็อย่าเล่นตัวเยอะละกัน ส่วนใครที่จะดูมีน้องมีตั้งครรภ์อะไรใดๆอ่ะในนี้แนะนำเป็นการจัดบ้านจัดห้องใหม่ก่อนนะคะ เพื่อที่ให้อารมณ์มันคลีนเคลียร์มีความหอมหน่อยและสดชื่นสบายใจอ่ะหรือว่า จะไปเปลี่ยนที่นอนไปบ้านตากอากาศไปที่อื่นไปต่างจังหวัดอะไรเต็มที่เลยจะทำให้มีเกณฑ์มีน้องเนี่ยได้สมตามที่ตั้งใจนะคะ แต่ในขณะเดียวกันใครที่มีลูกเล็กมีเด็กๆเนี่ยระวังเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะหนึ่งการโดนสัตว์เลี้ยงกัดต่อยอะไรแล้วแพ้ หรือว่าไปเล่นกับหมาแมวอะไรแล้วโดนกัดโดนอะไรตรงเนี้ยมาได้ด้วยเหมือนกันก็ดูแลตรงนี้กับน้องๆให้ดีด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันไม่เกิดขึ้นเลยล่ะเอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ยังเรียบง่าย แต่มีอะไรคุยกันเปิดใจคุยกัน เราไม่ชอบนิสัยอะไรของเธอตรงนี้ปรับได้ไหมอะเดี๋ยวเราปรับตรงนี้ให้แล้วกันถ้าเธอโอเค มีการยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ด้วยจะดีมากนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะ คนโสดสำหรับราศีมีนในเดือนตุลาคมเนี่ยหนึ่งมีเกณฑ์จะเจอคนร่วมทาง เป็นไปได้ว่าหนึ่งคนคนนี้ เป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน อาจจะเคยเคยคุยกันแล้วหายไปด้วยจังหวะวันเวลาเนี่ยเรากลับมาคุยกันใหม่ อย่างที่สองเจอจากการแนะนำบอกต่อจากการกินข้าวเขาอาจจะแบบเฮ้ยเอาโสดอยู่หรอเออเนี่ยงั้นมานัดเจอกันไหมเพื่อนเราก็โสดเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะมันเลยทำให้มีการเชียร์ขายเกิดขึ้น คุณอาจจะขายออกในเดือนนี้ด้วยก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่การทำกิจกรรมกันไป อย่างที่สามนะคะ อันนี้จริงๆคนคุยก็นับนะเอิมเจอจากการเดินทางไกล เจอจากการที่เข้างานสังคม เวิร์กช็อป หรือคุณอาจจะอยากแค่ไปนั่งพักผ่อนในร้านกาแฟแล้วได้เจอกันก็ได้นะคะ เลยทำให้ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือได้เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนนั่นเอง แต่ขออย่างหนึ่งสิ่งที่คนราศีมีนต้องระวังนะคะ คือการเป็นตัวเองเป็นเรื่องที่ดี แต่ดังนั้นดูท่าที react เขานิดนึง จับสัมผัสเขานิดนึงว่าเฮ้ยเขาพร้อมจะคุยกับเราในเรื่องนี้ไหม เขาดูหาวบ่อยแล้วแบบมันน่าเบื่อหรือเปล่า หรือเขาแบบให้ความสนใจกับเรามากน้อยแค่ไหน จะพูดจะคุยอะไรกับราศีมีนในช่วงนี้เนี่ยแพ้ให้เป็นว่า อย่าเพิ่งตื่นเต้นหรือดีใจจนแบบเผยเยอะใส่เอาที่พอดีนะคะ แล้วก็ในนี้เนี่ย จุดหนึ่งสำหรับคนคุยนะคะ ใครที่มีคนคุย ระวังความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยอย่าง Friend with Benefit เพราะในนี้เกรงว่าจะเจอคนที่มีแฟนแล้ว หรือไปไปมามาคุณดันไปถามว่าตกลงเราเป็นอะไรกันอ่ะสรุปเขากลับตอบมาว่าเขาไม่พร้อมจะมีใครอ่ะอาจจะผิดหวังในประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เลยให้เป็นว่าดังนั้นเนี่ยคนโสดก็โสดอย่างสบายใจ เรียนรู้เปิดใจกับคนที่เข้ามาก่อนนะคะ และมันมีเซนส์มีอะไรบางอย่างที่แพรมองว่าคนราศีมีนในเดือนนี้จะค่อนข้างเลือกถูกเป็นพิเศษ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้มันแปลกๆอ่ะมันมันดูไม่น่าใช่ หรือคุยไปคุยมาเฮ้ยคนนี้เขาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแบบช่วยเหลือเพื่อนเราด้วยนะเขาดีกับเพื่อนเราด้วยอะก็ให้เป็นว่าจับทริคจับสัญญาณตามสัญชาตญาณของคนราศีมีนกันไปค่ะ ก็ให้เป็นว่านี่คือทั้งหมดของคนราศีมีนในเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ